หัวข้อ Online Talk ครั้งนี้นะคะ เป็น Peaceful Life Thailand Online Talk นะคะ เรื่องสยามเรกิ 9 ระดับนะคะ หลายครั้งทุกคนก็อาจจะสนใจเนาะว่าเฮ้ย Peaceful Life เราเป็นสถาบันสอนเรกิระดับหนึ่งเนาะซึ่งทีเนี้ยทุกคนก็งง เฮ้ย แล้วสยามเรกิมันคืออะไร แล้วทำไมมันแบ่งเป็นกี่ระดับ เราทำไมต้องพูดว่ามีสยามเรกิ 9 ระดับเนาะแล้ว Peaceful Life เกี่ยวข้องอะไรกับสยามเรกิแล้ว เราก็จะมาอธิบายกันในวันนี้นะคะ ซึ่งพิธีกรซึ่งมาสเตอร์เนกับมาสเตอร์น้ำหอมจะเป็นคนอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวเริ่มต่อไปเลยนะคะ หัวข้อที่เป็น Peaceful Life กับสยามเรกินะคะอ่ะเชิญพี่เนเลยค่ะ
อ๋อเชิญเรานะโอเคขอบคุณมากค่ะก็เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าใจความจริงๆแล้วของสยามเรกิของเราเนี่ยนักเรกิของเราจะมีระดับทั้งหมด4ระดับหลักๆใช้คำว่าระดับหลักนะคะก็คือระดับ1ระดับ2ระดับ3ซึ่งระดับที่3เนี่ยเราจะเรียกระดับนี้ว่า master แล้วพอเราผ่านการทดสอบ3ระดับนี้ไปได้สักพักหนึ่งเราจะมีระดับที่4ระดับที่4เนี่ยเราก็จะมีต่อท้ายคือคำว่า Master Teacher นั่นเองก็คือเป็นคุณครูแต่ทีนี้อีก5ระดับที่มันงอกขึ้นมามันหายไปไหนทำไมไม่มีในสไลด์จริงๆแล้ว5ระดับที่เหลือก็คือระดับของคุณครูเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยต่อไปงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการงงเดี๋ยวจะขออธิบายสยามเรกิแต่ละระดับให้ชัดเจนไปเลยว่าแต่ละระดับมีหน้าที่และเราสามารถทำอะไรได้บ้างในแต่ละระดับนะคะโอเคระดับหนึ่ง ขอเริ่มที่ระดับหนึ่งก่อน เนาะระดับที่ 1เนี่ยที่น้องน้ำหอมกำลังใช้
นี้นะคะ
cursor ไปวนๆอยู่ระดับที่1เนี่ยเป็นระดับที่โดยส่วนใหญ่แล้วตอนที่เราเข้าห้องเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์ของเรกิเกิดขึ้นจากอะไรแต่ตรงนี้ไม่สามารถพูดแบบละเอียดยิบได้นะเพราะว่าอันนี้แค่มาอธิบายว่ามันมีอะไรบ้างเฉยๆถ้าอยากจะฟังแบบละเอียดว่ามีอะไรบ้างประวัติคืออะไรยังไงเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของคุณครูสุกี้ที่เป็นผู้ถ่ายทอดจริงๆค่ะของเราแค่เป็นผู้มาแชร์นะคะอันดับแรก เราเรียนประวัติศาสตร์ว่าเรกิมาได้ยังไงเรกิเกิดกี่ปีแล้วและเราจะเรียนเรื่องที่2ก็คือว่าเรกิมีวิธีการใช้งานอย่างไร ซึ่งในระดับหนึ่งเนี่ยชาร์ตที่เวลาครูสุกี้สอนครูสุกี้ก็จะสอนว่าเรกิคือพลังงาน ทุกอย่างคือพลังงานแม้กระทั่งตัวเราเองก็คือพลังงานจงมองทุกอย่างให้เป็นพลังงานนะคะเราจะคุ้นชินกับคำว่าพลังงานเหมือนให้เราเข้าใจว่าเราต้องใช้คำว่าพลังงานให้คุ้นปากเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเรกิระดับหนึ่งเรียนปุ๊บทำได้เลยนะคะถึงแม้ว่าจะใช้เวลาเรียนแค่กี่วันนะน้องน้ำหอมเราเรียนกี่วัน
2 วันค่ะ แค่2 วันเท่านั้นนะคะ เราจะสามารถใช้งานเรกิเป็นเครื่องมือในการบำบัดตัวเองและผู้อื่นได้ในตั้งแต่ระดับที่1เลยนะคะ
ก็คือเรกิระดับหนึ่งเรียน2วันทำเรกิได้เลย แต่ทีนี้ค่ะเรกิในระดับหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราเรียนรู้นอกจากประสบการณ์การวางมือเราต้องมี pattern การวางมือด้วยนะว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าผ่อนคลายหรือการวางมือให้กับตัวเองวางท่าไหนเราถึงจะรู้ว่าพลังงานของเรามันไหลและมันหยุดนะคะ